เด็กหญิงพิชยธิดาดีเสมอ เด็กหญิงพิมพ์ชนกผู้งาม เด็กชายพีรณัฐพระคุณมงคล เด็กชายพีรวิทย์อินโต เด็กหญิงภักจิราคงประเสริฐ เด็กชายภัทรกิจภาคินหิรัน เด็กชายพานุกรนรสิงห์ เด็กชายภาวินเอี่ยมสำอาง เด็กชายภูวดลนามชายนามใน เด็กหญิงมันทิตาลุมพล เด็กชายเมธาสิทธิ์ขุมทอง เด็กชายรพีพัฒน์สมิทธาพิพัฒน์ เด็กหญิงรวิศราสุริยะธรรมรงกุล เด็กชายรักพงษ์ไทยสนธิ เด็กหญิงรินรดาตีชื่น เด็กชายโรจนสิทธิ์คงมั่น เด็กชายวทัญญูเต็มเปียง เด็กหญิงวริศรารุ่งเรือง เด็กหญิงวริษฐาชูดสูงเนิน เด็กชายวิศวะโพดี เด็กหญิงสรัญญาพุทธทรัพย์ เด็กหญิงสิริประภาภูนรงค์ เด็กชายศิวกรศรีโมรา เด็กชายศิวัฒน์พระอนงค์ เด็กชายสุภกิจวัชรินพร เด็กชายสุพนัทเอี่ยวสกุล เด็กชายศิรวิทย์ขันทอง เด็กหญิงสุธาดาโคสะโก เด็กหญิงสุพรทิพย์ขำเพ็ง เด็กหญิงสุพิชยาเหล็กสูงเนิน เด็กหญิงสุภลักษณ์วงถาวรเรือง เด็กชายหานกล้าจริตดี เด็กชายเหมวิทย์ทองคำ เด็กหญิงอชิรยาดวงแก้ว เด็กชายอนุสรณ์แช่มช้อย เด็กชายอภิชัยนุ่มนวล เด็กหญิงอภิรดาธัญเจริญ เด็กหญิงอริสราปั้นเนตร เด็กหญิงอริสราเกิดอรุณ เด็กชายอลงกรณ์ภูนุภา เด็กหญิงอัญมณีอารามสวัสดิ์วงศ์ เด็กชายเอกลักษณ์หอมสุข และเด็กชายฮาริสบุญนาค ลำดับต่อไปเป็นการมอบประกาศนียบัตรให้กับนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หก ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า มีรายชื่อดังต่อไปนี้ เด็กหญิงกฎชกรศรีสุวรรณ เด็กหญิงกนกวรรณพฤกโกษา เด็กหญิงกมลชนกสุขพระจันทร์ เด็กหญิงกมลวรรณรักธัญกรรม เด็กชายกรกฎช่วยสุข เด็กชายกิติพัฒน์สุดวิเศษ เด็กชายกิติพลเนียมประเสริฐพร เด็กหญิงกุณพัฒน์คำบอน เด็กชายเกรียงไกรกองสารสี เด็กหญิงไข่มุกทองดี เด็กหญิงจันทิมาภูนุภา เด็กชายจิรพันธ์พิศวง เด็กหญิงจีรประภาสืบพงเสือ เด็กหญิงจุธาทิพย์มั่นปาน เด็กชายเจตนิพัฒน์จันประดิษฐ์ เด็กชายเจษฎากรทรัพย์วิไล เด็กหญิงชยาดาชุ่มชื่น เด็กชายชนะกันพาณิชย์ เด็กชายชนาทิพย์ขำเอี่ยม เด็กหญิงชนทิชาไทยศรี เด็กชายชัยชัดปัจจัยสิริ เด็กชายชัยนันท์จันทร เด็กหญิงชายดาสุนทวัฒน์โรดม เด็กหญิงยาดาสุนทวัฒน์โรดม เด็กชายฐานุวัฒน์ระโหฐาน เด็กชายถาปกรณ์ปาเปี้ยม เด็กชายทิติพงษ์นินบุญ เด็กชายทิติพงษ์สุวรรณพงษ์ เด็กหญิงทิติพรยาสำลี เด็กหญิงทิติวรดาสุทธิวรวุฒิกุล เด็กหญิงนาหทัยสุวรรณโชติ เด็กชายณัชพลแดงสุนทรชัย เด็กหญิงณัฐนิชาวรรณภพ เด็กหญิงณัฐกมลหอมยามเย็น เด็กชายณัฐกิจแสงรุ่งรัตน์ เด็กหญิงณัฐนิชาพิมพ์สุวรรณ เด็กชายณัฐดนัยสูงปานเขา เด็กหญิงณัฐธิดาเอี้ยงปาน เด็กหญิงณัฐรุจาเสียดขุนทศ เด็กชายณัฐวุฒนาการ เด็กหญิงตรีรัตน์ธัญเจริญ เด็กชายทศพลทินบุตร เด็กชายธนกรเกาะแก้ว เด็กชายธนบดินทร์นกแก้ว เด็กชายธนพลแตงทอง เด็กชายธนพลเดียวกี้ เด็กหญิงธนัชพรการพักดี เด็กชายธนาทิพย์เกตทิม เด็กชายธนิสรแก้วมงคลชัย เด็กชายทวัชชัยสินวัฒนาพานิช เด็กหญิงทวินวิกาพารุณ เด็กหญิงธัญลักษณ์สุขเกษม เด็กหญิงธันรดายิ้มแย้ม เด็กหญิงธันวรัตน์ดำนิน เด็กชายธีรพัฒน์สามคุ้มพิมพ์ เด็กชายนพกรวาริศอรังการ เด็กชายนรากรเกตแก้ว เด็กหญิงนริศรามูลสิริ เด็กหญิงนริศราคำพันธ์ เด็กชายนันทพงษ์สังแก้ว เด็กหญิงนิดารัตน์แตงสุข เด็กหญิงบุษกรมิ่งสกุล เด็กชายประจักษ์พันแตง เด็กชายปรัชญาสุขสบาย เด็กหญิงปรัตยามีเชื้อ เด็กหญิงปิยฉัตรภูลแก้ว เด็กหญิงปิยาพัฒน์รองพิมพ์ เด็กชายเปรมภูลสวัสดิ์ เด็กชายพงภากรขันสำลิด เด็กหญิงพรณภาเนียนพาน เด็กหญิงพันนภัสสุวรรณพงศ์ เด็กชายพายุพัฒน์โกสุมา เด็กหญิงพิชยาอยู่เย็น เด็กหญิงพิมลพรพรพิริยานิยม เด็กชายพีรวิทย์มามาศ เด็กหญิงเพนลักษ์จันลอย เด็กชายภัคพลน้ำแก้ว เด็กหญิงภักติราเอี่ยมชัย เด็กชายภัทราวุฒิฤทธิ์พวง เด็กชายพานุพงษ์นครพงศ์ เด็กหญิงมันทการเทียมสว่าง เด็กชายรณกิจเอี้ยงปาน เด็กหญิงระวิพรโพจู เด็กหญิงระพีพันธ์เทียนงาม เด็กหญิงรัตนาพรจันทลือ เด็กหญิงรุ่งนภานาเอก เด็กชายวศินฉายาประเสริฐ เด็กหญิงวิรชาโพดี เด็กชายวีรพัฒน์ภูสิทธิ์ เด็กหญิงสศิธรธัญเจริญ เด็กชายสิครินเทวาพิทักษ์พร เด็กหญิงสิริพรเขาแก้ว เด็กชายสิริศักดิ์หิรัญรัตนากร เด็กหญิงสุภัธิดายอดไม้งาม เด็กหญิงสุภัธิดาวงสุรินทร์ เด็กชายสมพงษ์โตรักษา เด็กชายสราวุธเขียวคำรบ เด็กชายศิรวิทย์พึ่งพวก เด็กหญิงสุธาวีการวิเชียร เด็กชายสุพิชาทองดี เด็กชายหลิตนิดเบี้ยว เด็กชายอติพลเรียนทัพ เด็กชายอนิรุทธอุทธิสิงห์ เด็กชายอภิรักษ์รุ่งเรือง เด็กหญิงอมรพันธ์รอดจร เด็กหญิงอรวรรณน้ำจันทร์ และเด็กชายเอกราชยอดไม้งาม
เรียนท่านผู้ปกครอง ด้วยความเคารพ ท่านผู้อำนวยการเขตพื้นที่การศึกษาท่านผู้มีเกียรติทุกท่าน นะครับ ในวันนี้ในช่วงเวลาที่ ได้มอบวุฒิบัตรให้กับนักเรียน ลูกๆทุกคน ที่ได้รับวุฒิบัตรในวันนี้เป็น อนุบาลสามกับป หก เท่านั้น ทีนี้อยากจะบอกกับลูกทุกคนว่า คุณครู จากอนุบาลยอดไม้งามนั้น ให้กำลังใจ และให้กำลังความคิด และก็ทุ่มเทจิตใจ ทุกฝ่ายทุกส่วน รวมกันทั้งทุกคนเพื่อให้ลูกทุกคนเป็นคนดี ครับในการจบการศึกษาครั้งนี้ ขอให้ลูกทุกคน มีความสุขความเจริญ และก็ตั้งอกตั้งใจ ในการศึกษา ก้าวหน้าไป และก็ยามใดก็ตามถ้าคิดถึงคุณครู กลับมาที่อนุบาลยอดไม้งามจะช่วยชี้แนะช่วยบอกกับลูกคุณครูจะคอยอยู่ที่นี่ครับ ก็ขอ ให้ความสุขของลูกทุกคน จง จงประสบสุขและก็มีความสุขทุกคนครับก้าวหน้าก้าวไกลกับการศึกษาครับ
อ้าวขอบคุณครับลูกลูกลูกหวัดดีก่อนที่ยกมือหวัดดีขอบคุณค่ะหนึ่งสองสาม อ่าคุณครูแจ๋วเลยนะครับเพราะว่าผู้อำนวยการอวยพรและเด็กๆคิดว่าเอ๊ะเรายังจบอยู่ไหมเนี่ยนะ เอาละครับท่านครับที่อยู่ข้างหลังนั้นเป็นสายชั้นประถมศึกษาปีที่หกรับมาแล้วครั้งนี้ครั้งที่สองผมจำได้เพราะมาสิบกว่าปีแล้วเพราะฉะนั้นคนที่รับอนุบาลมาเนี่ยก็มาเป็นป หก คราวนี้ครับศักดิ์ศรีของโรงเรียนอนุบาลยอดไม้งามนั้นต้องเป็นเพลงมาร์ชโรงเรียนเตรียมตัวนะทราบข่าวว่าเพลงมาร์ชโรงเรียนนี้ไม่ธรรมดาเดี๋ยวถ้าผอ.ดูปั๊บนะนี่เลยทุกคนต้องร้องระวังพร้อมแล้วครับศักดิ์ศรียอดไม้งามมา ร้องทุกคนครับร้องทุกคน
เดินมาลูกเดินมาเลยเดินมาเลยลูกเดิน
นี่คือเราโรงเรียนอนุบาลพอยำยอดไม้งามทุ่มเทให้การศึกษา
ดีมากครับ
ด้วยวิสัยทัศน์
เอ้า
ยืนหยัดขอนำพาตั้งใจอาสา สร้างสิ่งดี เสียสละใจกายไม่มีไว้วัน จับมือกันก้าวเดินอย่างมีศักดิ์ศรี มีระเบียบวินัยสามัคคียอดไม้งามเรานี้ คือพวกเราทุกคน
ร้องดังๆ
สีเขียวและสีเหลืองจะจา ศูนย์รวมปัญญา ทั้งงดงามเหลือล้น เรา รักชาติศาสนากษัตริย์ของตนหนักเบาไม่ขอบนอุทิศตนเพื่อความรู้ นี่คือเราโรงเรียนอนุบาล ยอดไม้งามยึดมั่นกตัญญู เรียนต้องเด่นเล่นต้องดังเรามีครูความดี
ความ ดีมีความรู้
มีความรู้ คู่คุณธรรม นี่คือเราโรงเรียนอนุบาลพอยัง ยอดไม้งามทุ่มเทให้การศึกษา ด้วยวิสัยทัศน์ยืนหยัดขอนำพาตั้งใจอาสา สร้างสิ่งดี เสียสละใจกายไม่มีไว้วัน จับมือกันก้าวเดินอย่างมีศักดิ์ศรี มีระเบียบวินัยสามัคคียอดไม้งามเรานี้ คือพวกเราทุกคน สีเขียวและสีเหลืองจะจา ศูนย์รวมปัญญา ทั้งงดงามเหลือล้น เรารักชาติศาสนากษัตริย์ของตนหนักเบาไม่ขอบนอุทิศตนเพื่อความรู้ นี่คือเราโรงเรียนอนุบาล ยอดไม้งามยึดมั่นกตัญญู เรียนต้องเด่นเล่นต้องดังเรามีครูประพฤติดีมีความรู้ ผู้คุณธรรม
เอาแล้วครับอย่าเพิ่งไปไหนนะป หก เดี๋ยวต้องลงไปเพราะว่าอนุบาลเขาก็จะร้องเพลงแต่ก่อนอื่นครับมาแสดงความยินดีพร้อมกันผอ.จะบอกชัยโยสามครั้งชัยโยดีๆนะครับเรา congratulation หนึ่งสองสามชัย ชัย ชัย อันนี้เป็นทำให้ผู้ปกครองได้มีโอกาสกดชัตเตอร์นะครับ เป็น action ครับนะครับ นะฮะเอาละป หก บันไดอยู่ทางไหนเชิญ เราดูนะฮะร้อยสิบคนเอาสองหารสองห้าสิบสองห้าสิบห้าสิบห้าคนไปซ้ายอีกห้าสิบห้าคนไปขวานอกนั้นอนุบาลสามอนุบาลที่รักขยับเข้ามาข้างหน้าลูกขยับมานิดนึงเอาละค่ะตรงเส้นพรมพอดีอย่าเพิ่งไปลูกอย่าเพิ่งไปตรงนี้เอาแค่นี้พอนะคะ นี่ มาแจ๋วเลยแจ๋วเลย อ่าก่อนที่จะร้องอนุบาลรำลึก นะครับ พร้อมหรือยัง เด็กที่ดีนี่ไม่ต้องเจอคนแปลกหน้าก็ต้อง